สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
Xsursound
โอ้โหค่ำคืนนี้คุณผู้ชมขาปลายฝนต้นหนาว แต่จริงๆก็ยังเป็นทั้งฝนทั้งหนาวปนกันอยู่
ใช่
เอาเป็นว่าตอนนี้ที่เรากำลังถ่ายนี่
มรสุมชีวิตมากเลยพี่แป้ง
ถูกต้องก่อนที่เราจะเจอมรสุมมากไปกว่านี้คุณผู้ชมคืนนี้ไปดูปกสวยๆจากนิตยสารซาโมบิล ไป
และลืมไม่ได้เลยค่ะกับช่วงนี้ Sound Society by Alpine ค่ะ ไปชมกันค่ะคุณผู้ชมคุณป๊อปรออยู่ค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sound Society by Alpine นะครับ วันนี้ผมพาท่านมาชมรถตัวอย่างอีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นรถที่ใส่เครื่องเสียงขนาดจอใหญ่กว่าปกตินะครับ จอทั่วไปจะเป็นขนาด 7 นิ้ว แต่รถคันนี้จะใส่ขนาดถึง 8 นิ้วเข้าไปเลยครับ สวยงามอย่างไรบ้างระดับพรีเมียมของ Alpine ติดตามชมกันครับ เอาละครับผมเราก็มาพบกับจอนะครับขนาด 8 นิ้วไซส์ใหญ่กว่าปกตินะครับระดับพรีเมียมจาก Alpine คือรถส่วนใหญ่จะใส่กันที่ 7 นิ้วนะครับเป็นไซส์มาตรฐานนะครับแต่ว่าถ้าต้องการจอขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยถ้าเป็นพวกแบบแบรนด์คุณภาพชั้นนำระดับโลกเนี่ยก็จะมีแค่ Alpine เพียงรุ่นเดียวเท่านั้นในชื่อ X008 นะครับผม X008 เนี่ยจะเป็นจอ LED ขนาด 8 นิ้ว และถ้าเกิดเป็นรถอย่าง D-Max คันนี้นะครับก็จะมีชุด kit หน้ากากเนี่ยที่ออกแบบดีไซน์มาเฉพาะให้ลงกับรถโดยตรง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องตัดหรือเจาะเพื่อขยายเพื่อใส่จอขนาด 8 นิ้วลงไปนะครับ ตัว D-Max เองจริงๆแล้วสรีระของเขาก็คือมีทั้ง Mu X D-Max หรือแม้กระทั่ง Trailblazer Colorado เนี่ยก็เป็นดีไซน์แบบเดียวกัน นั่นหมายความว่าถ้าใครที่มีรถในตระกูล4โมเดลนี้ก็จะสามารถใส่ตัวจอ 8 นิ้วแบบพรีเมียมเนี่ยได้อย่างลงตัวโดยที่ไม่ต้องมีการตัดแต่งหรือเจาะ body ของรถนะครับผมมาดูความสามารถของเครื่องเสียงตัว X008 กันนะครับก็หลักๆก็จะมีพวกของ FM นะครับการรองรับ DVD CD เพลง การเชื่อมต่อแบบ USB นะครับผมมี Bluetooth ซึ่ง Bluetooth ตัวนี้สามารถที่จะ ทั้งการสนทนานะครับรับสายจากหน้าจอได้รวมไปถึงการโทรออกแบบใช้ Siri ก็ได้ด้วยนะครับและยังสามารถรับฟังเพลงแบบ Bluetooth Audio ได้นะครับมีระบบนำทางอยู่ภายในเป็นแบบ 3 มิตินะครับค้นหาได้อย่างรวดเร็วและเป็นเวอร์ชันใหม่ของ Alpine ด้วยนะครับก็คือค้นหาง่ายพิมพ์ไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถค้นหาสถานที่ได้เลยนะครับผมรวมไปถึงการแบ่งครึ่งหน้าจอนะครับฝั่งหนึ่งเป็นแผนที่อีกฝั่งหนึ่งเป็น DVD ก็สามารถที่จะทำงานพร้อมๆกันได้โดยที่ไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็คือนำทางได้แล้วก็เพลิดเพลินได้รวมไปถึงความสามารถใหม่ล่าสุดนะครับการเชื่อมต่อแบบ HDMI นะครับเรียกว่าถ้าเรามี สมาร์ทโฟนนะครับหรือมีพวก media box ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำการเชื่อมต่อได้ง่ายๆและเอาภาพเนี่ยไปแสดงผลบนหน้าจอได้อย่างเต็มตาและระบบเสียงเนี่ยถ่ายทอดออกมาจากในรถของเรานะครับผมสำหรับท่านนะครับที่ต้องการระดับพรีเมียมจอสวยๆความคมชัดระดับสูงๆเนี่ยแนะนำเลยว่าจอ 8 นิ้วเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ใหญ่และเต็มตากว่าการใช้ 7 นิ้วมากมาย รวมไปถึงการปุ่มกดต่างๆเนี่ยที่เรียกว่าสะดวกขึ้นนะครับผมก็ถ้าใครมีนะครับรถที่สามารถติดตั้งได้ผมบอกเลยครับต้องติดตั้ง X008 จอขนาด 8 นิ้ว แล้วคุณจะพบความบันเทิงและความมันในขณะขับรถครับสัปดาห์นี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วสัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
และสาวรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ วันนี้โอ๊ตจัดให้1 2 3 3 คันเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ รถทั้ง 3 คันเป็นฝีมือการติดตั้งจากร้านเมืองทองซาวจังหวัดสมุทรสงครสมุทรสาครคุณผู้ชม
เมืองทองซาว สาค ร
และที่สำคัญไปกว่านั้น
ไปดูกันไหมคุณผู้ชมไปดูกันเลย เสียงไม่ไหวแล้ว ฝนมันตกอะไรกันขนาดนี้ ปักตะไคร้นี่ปักตะไคร้เปียกเปียก
คุณผู้ชมผมจะบอกคุณผู้ชมว่า สาวรับเชิญของเราในวันนี้ ทั้งหมดจาก Formula X ค่ะ แต่ตอนนี้ฝนตกอ่ะ
ไปดูฝนก่อนนะคะ พี่คุกกี้ไม่น่าปักตะไคร้เลย
คุณผู้ชมคะก่อนอื่นก่อนจะไปเจอสาวรับเชิญของเราทั้ง 3 คันเราต้องอยู่กับพี่เขาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เขาเป็นใครอะพี่แป้ง
อุ้ยพี่คะบอกเขาหน่อยว่าพี่เป็นใครคะ
อ๋อเป็นตัวแทนของ Formula X ครับผม
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะวันนี้สาวรับเชิญของเรา เครื่องเสียงทั้งหมดทั้ง 3 คัน
เป็น full system เลยของ Formula X
ถูกต้อง ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วเราต้อง
ครับผม
Formula X
ถามความรู้กับพี่เขาไหมพี่แป้ง
ใช่ใช่รายการเรามีความรู้นะ
ใช่ค่ะ มีความรู้มากๆค่ะ รายการเราหุย
มา character ของ Formula X นะคะพูดถึง Formula X ลูกค้าหรือคนที่อยู่ทางบ้านจะคิดถึงอะไร
ความดังครับผม
ความดัง
ครับ
คือเขาจะดังแบบว่าดังยังไง ดังจนไปได้แชมป์หรือได้อะไรหรือเปล่า
ก็มีส่วนหนึ่งครับของเรื่องแชมป์
ค่ะ
นะครับ
ดังกระหึ่มเลย
ดังกระหึ่ม
รับรองว่าเดซิเบลนี่แบบว่าทะลุประหลอดออกไประเบิด
เออดังดังดัง
ใช่
นั่นแหละ
พี่คุกกี้เขารู้สึกว่าดังมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ดังมากๆเสียงดีเราก็มีนะครับ
แล้ว แล้วดังเนี่ยคือดังแบบไหนอะคะ ดังที่มันดูเป็นเอกลักษณ์ของ Formula X เอง
อ๋อเรื่องนึกถึงเรื่อง Formula X ก็คือเรื่องดังดุดัน นะฮะ
ดังดุดันเดี๋ยวนี้เขาต้องชัดเจนด้วย
ชัดเจนด้วยครับ
คือดังแล้วฟังดี
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าดังลำโพงเสียงแตกอะไรก็ไม่ใช่คุณผู้ชมค่ะ แล้วตัว line product เนี่ยเขาเหมาะกับจะไปติดตั้งรถอะไรยังไงบ้างอะคะ
ก็ มันได้ทุก ระดับนะฮะ
อือฮึ
เรื่องรถที่วันเนี้ยมันก็นำมาเป็น D-Max ของ อีซูซุ
ค่ะ
นะครับฮะแคมรี่ของโตโยต้า
ค่ะ
ค่ะ
ปาเจโร่ของมิตซูบิชิ
ก็คือแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันครับผม
แล้วคนที่จะซื้อ Formula X ไปฟังจะต้องมีลักษณะเป็นประมาณไหน มีแนวไหนในหัวใจไหม
ถ้าเป็น Formula X นะครับมันก็จะเป็นแนวที่คุยกันไว้ว่าเสียงดัง นะฮะ
ตอบโจทย์เลยเรื่องเสียงดัง
ครับผม
ฟังนอกรถเลยนะ
ฟังล็อกรถ่
ใช
ครับ
คือเปิดปุ๊บนี่เหมือนเวทีคอนเสิร์ตหนึ่งเวทีเลยค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องครับผม
ฟังกลางสนามบอลกันเลยทีเดียว
โอ้โหพูดกันขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมคะ
ครับผม
เราไปดูรถทั้ง 3 คันในวันนี้กันเลยดีกว่า ลุย
มาสู่คันแรกกันแล้วค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะรถคันนี้ค่ะเป็นรถของพี่ชันนะคะพี่ชันก็เป็นเจ้าของร้านเมืองทองซาวค่ะจากจังหวัดสมุทรสาคร
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งรถทั้ง 3 คันที่เราจะมาให้คุณผู้ชมดูในวันนี้เป็นรถจากร้านเมืองทองซาวด์ทั้งหมดเลย
ใช่
ใช่แล้ว
สำคัญเลย
ถูกต้องและที่สำคัญคือติดตั้งด้วยเครื่องเสียงของ Formula S
Full system เลยเหรอคะพี่แป้ง
ใช่แล้วค่ะ มาถามเขาดีกว่าว่า full ไม่ full คุณผู้ชมอ่ะพี่ซันคะรถคันนี้มีการตกแต่งมีคอนเซปต์ยังไงเป็นสไตล์ไหนคะพี่
คันนี้จะเป็นสไตล์สวยหรู
สวยหรูคือเป็นกระบะแต่ยังสวยหรูอยู่
ครับเน้น ใช่ครับ เน้นเสียง
เน้นเสียงคือเสียงเขาเป็นยังไงคะ
ก็เน้นดังครับ
ดังคือฟังนอกรถใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีถามก่อนว่าลำโพงทั้งคันรวม Subwoofer ด้วยกี่ดอก นับไหม
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
โอ้โหลืมนับลืมนับลืม
ลมนับ
เดี๋ยวหนูส่งน้องโอไปนับ โอเคนะ
เจ้าของร้านยังนับไม่ได้อ่ะ
แล้วคิดดูออฟจะนับครบไหมอะพูดเลย
เดี๋ยวให้โอไปนับ
คุณผู้ชมคะโอไปนับมาแล้วค่ะทั้งหมดมี 1 2 3 4 5 6 13 ดอกค่ะ
แอมกี่
ห้าตัวครับ
แอม5ตัว
ห้าตัว
แอมล่อไปห้าลำโพงขนาดไหนอะ
ห้าตัว
เดี๋ยวไปนับกันคุณผู้ชมอันนี้เล่นๆนะ จอละคะจอที่ติดลงไป
13จอ
13 จอน้อยๆ กับอีกหนึ่ง
ครับ
front
ครับ
โอ้โห
มาที่งานตกแต่งเลยค่ะพี่แป้ง อันนี้นี่ตกแต่งอะไรไปบ้างคะพี่ชัน
ส่วนใหญ่ทั้งภายในจะตกแต่งใหม่หมดเลยครับ
ค่ะ
เริ่มที่
คืออย่างประตู
ค่ะ
คือบิ้วทั้งบานเลยครับเย็บแล้วหุ้มหนังใหม่
โอ้
อ่าฮะ
ก็คือถอดเลยออกไปบิวทั้งบานเลย
ใช่ครับใช่
หนังนี่โดนเอาไปใช้ตรงไหนของรถบ้างคะพี่
ทั้งคันเลยครับ
อ่าฮะทั้งคันก็คือมีประตู4 บาน
ทั้งคัน ใช่ครับ
หนูเห็นผนังก็ใช่
ผนังข้างบน
ผนังข้างบน
แล้วก็บริเวณ
เบาะ
เบาะ
เบาะ ตู้ทรงตู้ซับ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างน่ะมีหนังเป็นองค์ประกอบหมดเลยพี่แป้ง
ทั้งหมดเลย ใช่ แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะเขาก็ไม่ได้ทำแบบว่าเป็นหนังทั้งแผ่นนะคุณผู้ชมเขามีการตัดได้
ใช
ป่าน
ใช่แล้วไม่พอยังมีตรงนี้เป็น Alcantara ป่ะคะหนูเห็นจาก
ทางด้านล่างครับ
เอาไว้วางจอ
ก็ วางจอ
ตัดกับไม้
อ่าฮะ
ลายไม้
แล้วบนเพดานรถนี่ทำอะไรไปมั่งอะคะ
เย็บหนังแล้วก็ซ่อนหลอดไฟ LED
สี
ชม
สีชมพู
ม่วงชมพ
ชมูพูครับ
แล้วหนูเห็นตรงกลางคืออะไรคะที่วางจอทำจากอะไรอะคะ
เป็นไม้ครับบิ้วขึ้นมา
อือฮึ
บิ้วขึ้นมาครับ
บิวโครงขึ้นมาใหม่หมดเลย
บิ้วโครงสร้างขึ้นมาใหม่ฝังจอขึ้นไป
อื
จอเยอะมากพี่แป้งแล้วเขาก็เล่นลายด้วยนะเหมือนเป็น
ม
curve
อื
ตึ๊บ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 อย่างนี้เลยแล้วก็วางจอเต็มเลย
ม แล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินม่วงใช่ไหมคะเป็นสีน้ำเงินม่วงเวลาเปิดอารมณ์แบบผับ
ครับ
นะ
ใช่ใช่
ขาดอย่างเดียวคือไฟหมุนติ้วติ้วติ้วที่ทำให้เราปวดหัวอันนี้มีไฟกระพริบด้วยไหมคะเนี่ยในรถเวลาเปิดออกมาแล้วมีใช่ไหม
มีครับมีครับมีครับ
ไฟนี่ก็คือปรับได้ใช่ไหมคะตาม
นี่ เปล่าครับเป็นแค่ไฟ step ธรรมดา
อ๋อ
อ๋อแล้ววิธีวางเครื่องเสียงเนี่ยค่ะวางอะไรไว้ตรงไหนบ้างคือวาง front ไว้ที่หน้าจอเดิมหรือทำใหม่
น่าจะเดิมครับน่าจะเดิม
บิว หน้าจอเดิมใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มีหัวหมอนเนี่ยเป็นหน้าจออีกสองหัว
เป็นมอนิเตอร์ข้างหลังตรงหัวหมอน
แล้วลำโพงนี่ล่ะคะลำโพงนี่เอาไว้แผงประตูหรือยังไงวางยังไง
ประตูมีประตูครับประตูทั้งสี่บานเลยแล้วก็มี
ค่ะ
sound ด้านหลังด้วย
อื
มี sound ด้านหลัง
ม อ๋ออยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วตัวตู้เหรอคะตู้หนูเห็นตู้ตีตู้มาใหญ่โตมโหฬารมาก
ใช่ตีตู้
ครับเป็นตู้อะคริลิก โชว์ดอกลำโพงโชว์หน้าดอกลำโพง
ประมาณนี้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวป้าแป๊กให้น้องอบพาคุณผู้ชมเข้าไปดูความสวยงามของรถคันนี้ดีกว่านี้แค่คร่าวๆเท่านั้นอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้คุณผู้ชมค่ะเครื่องเสียงจาก Formula S ของรถคันนี้เขาเลือกใช้รุ่นอะไรลำโพงเป็นอะไรแอมเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดีกว่าค่ะ
คนเนี้ยกินกรีนสลีนว้าว
ส่วนคนนี้ไม่ได้กินกรีซลีนอ่ะหุย
งั้นกินเถอะ